ถ้าเส้นใหญ่มันอากาศใช่ไหม
ใช่ใช่ที่ฮะบางที
มามาเส้นนี้มันจะเป็นถนนอะไรนะ
ถนนเทพารักษ์
เออเทพารักษ์แหมเทพารักษ์ เทพารักษ์
ไปได้กันไปไปได้ วิ่งบางนาก็ได้
ไปเออ
นั่นก็ได้
ก่อนเออคือพี่เลี้ยงนี่ก่อนทำร่อง ทำร่องแหม
แม่พี่น้องสุขุมสุขมากเลยแอมชนิชานะคะ เมื่อนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมงานบุญน้ำพี่น้องนะคะวัดหนองคูคำตำบลสวนจิตอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะโอ้ยเนาะถ้าจะว่าคนร้อยเอ็ดนี่หน้าตาดีตัวแม่นบ่ค่ะ รวมทั้งบุญน้องกันด้วยค่ะพี่น้องวันนี้นะคะเงินทุกบาทที่ให้หน้าเวทีนะคะวันนี้เราขออนุญาต ร่วมทำบุญกับทางวัดด้วยนะคะเมื่อนี้นะคะฝนตกสักไหนพี่น้องก็ยังวันนี้ห่างจากกันเลยค่ะเนาะเอาผู้ใดมากมอนกับโลกเป็นฟอนน้องกันด้วยค่ะ อาช่วงแรกขออนุญาตลองเป็นเพลงสาสาฝากก่อนพี่น้องก่อนกันนะคะกอดคนนอกใจค่ะ
ขยับไปขยับมาเนี่ยก็เลยเป็นอย่างนี้ ปล่อยปล่อยอย่าไปโดน ต้องไปโดนมันแล้วไม่ต้องไปแตะ คนเยอะมาก เข้าไม่ได้ นี่แหละตรงนี้แหละ
ทำอะไรไม่ได้มากคนเยอะฝนก็ตก
สองเรายังตกลง
ฝนมันตกขยับไปเรื่อยไม่ได้แล้วมันไม่มีที่เดิน
วันนี้ไงเราที่เราเลือกเอง ทั้งดีทั้งเก่งบวกให้ทน ทน มันเจ็บเหลือเกินยังยัง ต้องนอนกอดลม